Goal! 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 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ ทำประตูที่ 2 ได้จากฟาลิกาเซ่
ศรีสะเกษยูไนเต็ดขึ้นนำขอนแก่น FC 2-0 นะครับตอนนี้ศรีสะเกษ FC ครับขออภัยศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ ขึ้นนำขอนแก่น FC 2-0 นะครับนี่ครับบรรยากาศของ แฟนๆของทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดก็ชื่นมื่นกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆนะครับ